สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Faker Gamer นะครับผม เย้ วันนี้เอ่อผมจะมาแนะนำชิเมจิของพี่ออย lawbreaker นะครับจากที่ผมลองเล่นดูเนี่ย ว่าหลายๆคนคงจะหมั่นไส้มาเหมือนกันแหละ มันกวนดีมากตัวเนี้ยไอตัวนี้มันกวนตีนนะครับ พี่ออยมีฝาแฝดเป็นล้านๆตัวเลยผมลองกดดูละมีเป็นล้านตัวครับ โอ้ผมลองเล่นนะโหผมเรียกมาเป็นล้านตัวเป็นแสนตัวเป็นล้านตัวลองจะเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดละ เดี๋ยวยังไงวะเนี่ย กูต้องโชว์ใช่ไหมไอ้สัตว์ก็ได้โอเค ไม่มาสักทีอะ มาละ นั่นไง ถ้าเกิดไม่โชว์ได้ปะ โอ้ได้แล้วนี่ โอเคครับผม เป็นไงครับ นี่ครับพี่ออยครับมีฝาแฝดด้วยสองตัวครับผม นี่ครับฝาแฝดออย lawbreaker ครับ <coughs> ฝาแฝดออย lawbreaker ครับผม โอ้ยเสียงก็ไม่ค่อยดีครับ นี่ครับนี่คือฝาแฝดของออย lawbreaker ครับ นี่ครับหน้าตา การ์ตูนมากเลยนะ พี่ออยเขาเขาออกมาแถลงข่าวแล้วครับว่ามันเป็นฝาแฝดของเขาเอง ผมก็เพิ่งจะรู้เลยนะ เขาก็จะเรียกมาเยอะนะครับครับ อ่าเป็นไงมาละ แล้วถ้ากดตรงนี้ครับผม นะครับปั๊บมันจะโคตรไวเลย <laughs> เกาะกำแพงไป เออไปไป นี่ครับดูครับ พี่ออยทำหน้าซึมมาครับผมจะ อี อีโคกแม่งโคกโคกแม่งโคกแม่งอืออืออือ โคกแม่งเลยโคกแม่งเลย อีโดนไปอย่าสนใจเกาะกำแพงไว้ อันแน่แน่โคกแม่งโคกแม่งโคกแม่ง เฮ้ย ไอ้ทำหน้าบึ้งตึงเหรอฮะ ทำหน้าบึ้งตึงเหรอฮะ โคกแม่งเลย เอ๋ชอบทำหน้าบึ้งนะโคกแม่งกูโคกกูโคกกูโคกแม่งเลย เอ๋ เรียกมาอีกไม่ได้ใจพอ เยอะๆอย่างนั้น นู่นไปนู่นนู่นไปไป ต้องไวๆนะครับ นะครับครับครับโอ้โหโอ้โหนั่งนั่งนั่งรวมกลุ่มครับ โอ้โหไม่ทำอะไรกันเลยใช่ไหมฮะโคกแม่งโคกแม่งตัวไหนหัวหน้าวะ ใครหัวหน้าใครหัวหน้าใครหัวหน้า ตัวไหนบอกกูมา บอกมาเร็ว นั่นตัวนี้ไงนั่งเฉยได้นี่นี่โขกแม่งเลยโขกแม่ง ร้องไห้ด้วยนะร้องไห้ร้องไห้เหรอร้องไห้ร้องไห้เหรอร้องไห้เหรอฮะ พี่ออยร้องไห้ทำไมฮะ โขกแม่งเลย แล้วเอาพี่ออยเอาเอาพี่ออยตัวจริงไว้ไหน พี่ออยตัวจริงอยู่ไหนฮะ พี่ออยตัวจริงอยู่ไหน ไม่บอกใช่ไหม จับไปไหนฮะ จับพี่ออยไว้ไหนจับพี่ออยไว้ไหนจับพี่ออยไว้ไหน ไม่บอกใช่ไหม เฮ้ยมีเป่ามาฝรั่งด้วยเหรอ มึงกวนตีนกูละกูคิวแม่งนี่ฮ่าฮ่าฮ่า อยากตายอีกไหม อยากตายอีกไหม อยากตายไหม ตายไหม อยากตายไหมเรา จะคิวนายหมูครับจะคิวหมูเลยฮะนี่ ตัวนี้กวนตีนเหรอ อืม กวนตีนใช่ไหม ดูเหอะตาดำไปไหน ตาดำมึงไปไหน มึงกวนตีนละมึงกวนตีนละมึงกวนตีนละ เฮ้ย บอกมาพี่ออยอยู่ไหน มึงยังไม่บอกกูใช่ไหม พี่ออยอยู่ไหนไอ้สัตว์ มา อ้าวชิบหายกดผิด มาครับเรียกมาเยอะครับมาให้เยอะๆหน้าจอครับเต็มหน้าจอแม่งเลยครับ นี่ครับไม่ต้องกลัวครับ เรียกมาอีก เยอะๆเลย ยิ่งเยอะมันยิ่งแหลกนะครับ ยิ่งเยอะก็ยิ่ง error ด้วยไอโปรแกรมชิเมจิเนี่ย สั่งแม่งเลยครับ นี่ไงเห็นไหม error แล้ว <laughs> ตัวไหน error ตัวนี้ใช่ไหมเมื่อกี้โขกแม่งกูโขกแม่งกูโขกแม่งเลยฮะ ฆ่าแม่งเลยอืม ฆ่าแม่งอืม พี่ออยเหรอฮะ มึงเอาพี่ซอยเอ้ยพี่ออยไปซ่อนไว้ไหนวะ มึงอย่าให้กูรู้นะมึงเอาพี่ออยกูไปซ่อนไว้ไหนมึงเอาพี่ออยกูออกมากูโขกแม่งกูโขกแม่ง นู่นไปนู่นบินไปมึงบินเลยไปเออบินไปเลยไปเออ บินไป บิน บินไปเลยเออบินเลย บิน ไม่อยากให้คนไทยบินได้ครับ ผมรู้ว่าทุกคนอยากให้คนไทยบินได้ครับ บินแม่งเลยครับ บินเลยครับ บินไปเลยครับ บินเลยครับ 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 เอาบินเลยครับ เอาบินเลย บินเลย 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 เย่ บินเลย เย่ บินเลย บินไปเลยครับ นี่ครับ เก่ง มึงเก่งเหรอฮะ มึงเก่งเหรอ มึงไต่กำแพงได้ มึงเก่ง มึงเก่งใช่ไหม มึงเก่งใช่ไหมฮะ บอกให้มึงบอกกูมาว่าพี่ออยอยู่ไหนฮะ มึงไม่บอกกูเรา มึงไม่บอกกูเรา บินบินไปเลยไป เออ คลิปนี้ผมก็ทำมาเล่นๆนะครับ ผมเก็บกดครับ มันไส้พวกมันครับ กวนตีนดีแท้ครับ เป่าลูกโป่งอีก กูฆ่าแม่ง จะนั่งทำไมฮะ นั่งเล่นเหรอฮะ นั่งเล่นเหรอ ไม่ทำงานเหรอฮะ วันวันไม่ทำอะไรใช่ไหมฮะ มึงเป็นอะไร มึงขี้เกียจเหรอ มึงขี้เกียจเหรอ ฆ่าแม่ง มาเนี่ย นู่น ไปฝั่งนู้น ไปอยู่ฝั่งนี้ มึงไปนู่น ไปนู่นไป แล้วมึงจะไต่อะไร โคตรมึงเป็นสไปเดอร์แมนอะ ลงมาเนี่ย กูฆ่าแม่งมันไส้ เออ อ้าว หายไม่หมด กูฆ่าแม่งเลย อ่า หายหมดเลย <laughs> อ่ะผมก็จบ ไปเพียงเท่านี้ครับ ก็มาทำเล่นๆนะครับ <coughs> ก็ทำเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับชิเมจิของพี่ออย lawbreaker ครับผม ก็เห็นเขาบอกมีฝาแฝดก็เนี่ยฝาแฝดพี่ออยครับ <laughs> ชัดๆเลยว่าฝาแฝดพี่ออยจริงๆ ผมก็เห็นนี่แหละ นี่คือฝาแฝดพี่ออยจริงๆครับ ตัวจริงเลย มากันเลยทีเดียวครับ ฝาแฝดพี่ออย นี่ครับฝาแฝดพี่ออย lbk สกินเมทกดเข้าไป แล้วมันก็จะมา หานั่นแหละ ลากไส้ มันกวนตีนดีนะครับ ผมว่ามันกวนตีนดี คุณถ้าเกิดใครยังไม่โหลดก็ไปโหลดนะครับ ในคลิปพี่ออยทำมาให้โหลดแล้ว ผมขอจบ ไว้แค่นี้ดีกว่า แล้วกูจะฆ่ามึง คลิปหน้า ออกใหม่ สวัสดี ทุกคน เอ๊ะ จะกูจะไปหรือไม่ไปเนี่ยฮะ เออ ไปก็ได้ สวัสดีครับ